ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวของที่ซื้อนะคะ อาจจะได้ยินเสียงบ้างแล้วนะ เพราะว่าเสียงดังโอเคอันแรกก็จะเป็นอันตัวนี้นะคะ เรียกว่า อะไรหมวกอาบน้ำนะน่ารักมากๆ20 บาทเองนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันแป๊บนึงตั้งไม่ได้ ของต่อไปเป็น <coughs> เยลลี่รสเปรี้ยวนะคะ เราไม่ค่อยสบาย เยลลี่รสเปรี้ยว เราซื้อเป็นรสองุ่นมานะคะ น่ารักมาก กี่บาทนะ30เนาะของญี่ปุ่นนะคะ ต่อไปเป็นมัชเมลโล่นะคะ อย่างนี้นะ ซื้อมาอันละ5 บาท <coughs> จะบอกว่า เราเคยกินเป็นอันนี้เราซื้อมา2อันนะคะ เป็นรสสตรอเบอรี่กับรสโค้กนะคะรสสตรอเบอรี่หวานนะ อร่อยดี แต่รสโค้กก็อร่อยนะคะ นิ่มๆเนาะ ต่อไปเป็นนี่เลย สาหร่ายญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเขาใส่ของประเทศไทยนะเพราะ มันเป็นอย.หรือเปล่าไม่รู้ ไป นี่นะคะเยล ลี่นะคะพอแกะออกมามันก็เป็นแบบนี้นะ มีหลายรสนะคะ มีทั้งรสส้มรสสตรอเบอรี่ รส หลายรสนะคะ แล้วก็ซื้อรสอันนี้มา มันเปรี้ยวนะคะ เราลองชิมแล้วเปรี้ยวมากเลยแล้วค่ะ ขอไอนิดนึงนะไม่สบาย อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ของนะคะมีแค่นี้นะ
สาวกรุงเทพกระซิบของหนุ่มเมืองเลย
อ๋อ แล้วก็ซื้อนี้มาด้วย80 บาทนะแพง อยู่นะคะ แต่ของญี่ปุ่นอะ